เป็นช่วงเวลาโพเพเป็นช่วงตะวันตกดิน ขอเป็น special สำหรับแฟนคลับเพจอีจันบันเทิงไหเนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากทำให้คนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะ สิบแปด ปี โอ้ รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้ค่ะ แม่ยิ้มใหญ่เลยนะคะ เราเชื่อหุยงงมาหนึ่งกัน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาในเพจอีจันบันเทิง เรามีนัดกันทุกกลางเดือนและทุกสิ้นเดือน ครบรอบอีกหนึ่งปีเวียนมาเร็วเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ เพราะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรายังไปถ่ายทำรายการที่วัดทับกระดานกับงานครบรอบกับการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองค่ะนะฮะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่วัดภาษีเอกมัยก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะที่รักในผลงานของแม่ผึ้งรักในแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เรามาร่วมรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่นี่ค่ะนะคะและที่สำคัญใครที่เป็นคอหวย หรือใครที่รอตัวเลขจากแม่ผึ้งวันนี้ค่ะโบกัสจะล้วงไหขอให้ทุกท่านโชคดีได้ตัวเลขและเฮงปังอลังในงวดนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามโบกัสไปด้านในกันดีกว่าเห็นบอกว่าแอบกระซิบแม่ผึ้งสวยมากทุกคนค่ะ อย่ากระพริบตาจ้องตาแม่ผึ้งแล้วขอพรไปด้วยกัน อย่างบริเวณที่โบกัสยืนอยู่กับวัดภาษีนะคะแล้วก็หุ่นจำลองนี้เป็นหุ่นที่เจ้าอาวาสเนี่ยสร้างขึ้นมาค่ะนะคะเพื่อให้คนที่รักแม่ผึ้งเนี่ยได้เข้ามากราบก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะซึ่งด้านในเขาเรียกว่าบ้านพุ่มพวงค่ะนะคะสิบแปด ปีกับหุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่นี่เหตุผลที่ทำไมเราถึงมาที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยเคยมีเรื่องราวความทรงจำของน้องเพชรลูกชายของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะนะคะและปีนี้เนี่ยพิเศษมากๆชุดที่แม่ผึ้งใส่อยากให้ทุกคนได้จับตาเป็นชุดผ้าไหมสีแดงเป็นชุดที่แม่ชอบมากที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะนะคะที่เขามีการเอาอัฐิเนี่ยมาปั้นอยู่ที่นี่เนี่ยในทุกปีเขาจะมีการตัดชุดใหม่เพื่อฉลองให้กับวันรำลึกถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แต่ปีนี้ซึ่งน้องเพชรบอกว่าขอเอาชุดของแม่ผึ้งให้มาใส่นะคะซึ่งบอกได้เลยว่าแม่ผึ้งสวยมากจริงๆเราพูดคำว่าสวยได้เต็มปากเลยแล้วรู้สึกแบบตอนนี้แบบเพลงแม่ผึ้งอยู่ในหัวหมดเลยค่ะนะคะถ้าใครที่แบบว่าเป็นแฟนคลับนะคะของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์สามสิบสามปีกับการจากไปอ่ะมีเพลงอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเรามารำลึกกันค่ะ
ตอนทำนาข้าชื่อด วเรื่องพอเข้าในเมืองตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อท้องตรูให้หนูไปด้วย หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง
แม่จ๋าวันนี้โบกัสซุปตาในนามเพจอีจันบันเทิง มากราบร่วมรำลึกถึงแม่ สามสิบสาม ปีกับการจากไปขอให้แฟนแฟนรายการที่กำลังดูรายการอยู่ได้ถูกหวยรวยทรัพย์ในการล้วงไหในวันนี้ขอให้แม่ให้ลูกได้เห็นถึงปาฏิหาริย์แล้วเดี๋ยวลูกจะไปทำเพลงกับแม่นะคะ เรารู้สึกขนลุกมากทุกคนเพราะว่า ขนาดนี้เป็นหุ่นจำลองขึ้นมาแม่สวยมากจริงๆนะคะแล้วก็แม่กำลังถือไม้นั่นเองค่ะนะคะเป็นหุ่นจำลองที่เป็นแบบครึ่งตัวแล้วก็ล้อมรอบด้วยดอกไม้ซึ่ง โอ้โหขนลุกจังเลยอ่ะ แต่ด้านในจะขนลุกกว่าแล้วก็ร่วมตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าสาธุให้กับโบกัสด้วยค่ะ ฝันของฉันมีความหมายอันยิ่งใหญ่ จะเดินไป ตามทางที่จะฝัน ทุกคนค่ะพอเราร้องเพลงนี้เนี่ย นึกถึงภาพยนตร์ของพุ่มพวงดวงจันทร์เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามแม่ผึ้งซึ่งใครหลายๆคนที่ได้มีโอกาสมาที่วัดภาษี ชุดค่ะสังเกตได้เลยนะคะจริงๆอ่ะบอกให้มีชุดเยอะกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของงานรำลึกนั่นเองค่ะ เขาก็เลยเก็บบางส่วนไปก็เหลือได้บางส่วนนะคะนี่ขออนุญาตแม่จ๋าขออนุญาตนะคะ ชุดลายเสือที่แม่ชอบนะคะนี่แล้วเขาก็จะตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีคือแบบอยู่ในนี้มันมีพลังงานแบบอยากจะลุกขึ้นมาแดนกับแม่ผึ้งจังเลยเขาบอกว่าถ้าใครดวงดีกับแม่จะต้องร้องเพลงให้แม่ฟังด้วยนะคะเพราะว่าราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเขาเป็นต้นตำรับของไอดอลนักร้องลูกทุ่งของไทยหลายๆคนเลยนั่นเอง โอ้โห แต่ถ้าสังเกตนะเหมือนแม่ก็จะชอบชุดไทยเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ชุดสาหลี ขออนุญาตหยิบมาให้ดูเลยโหขออนุญาตค่ะ สวยมากสวยจังเลยอ่ะ น่าจะเป็นชุดที่มีคนมาแก้บน อย่าลืมนะในทุกปีเนี่ยงานรำลึกแม่ผึ้งวันที่ สิบสาม มิถุนายนกับการจากไป สามสิบสาม ปีตอนนี้ แล้วบอกว่าปีนี้เนี่ยน่าจะยิ่งใหญ่มากๆ แล้วสังเกตจากนะคะนี่จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะที่มีคนนำมาถวายหลังจากที่เขามีการขอพรจากแม่ผึ้งนั่นเองแต่จะบอกให้ฟังนะวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนดูโบกัสตั้งแต่ต้นรายการจนท้ายรายการเพราะว่าไหที่เราจะล้วงอ่ะเป็นไหที่มากับอัฐิแล้วก็หุ่นของแม่ผึ้งสิบแปดปีเป็นไหที่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วโอ้ยขนลุกแต่วันนี้เนี่ยขออนุญาตเดินมาฝั่งนี้เลยค่ะ จริงๆเราขนลุกนะก่อนที่เราจะไปดูแม่ผึ้ง ฝั่งตรงนี้ของโบกัสเลย นี่ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแบบขออนุญาตจับเลยมีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเป็นชุดที่ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เคยใส่มาแล้วนี่คือชุดจริงๆของแม่ผึ้งซึ่งน้องเพชรลูกชายเขาเป็นคนเก็บไว้ วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสให้เราเนี่ยได้มาชมบารมีโหทุกคนคะ นี่คือโอ้ยทำไมจับแล้วแบบขนลุกจริงๆชุดที่ราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์เขาเคยใส่ขึ้นคอนเสิร์ตเคยใส่สร้างความสุขให้กับประชาชนที่เป็นแฟนเพลงของแม่ผึ้ง งดงามมากทุกท่านจริงๆเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าใส่ชุดนี้ในงานอะไรเดี๋ยวลองไปหาภาพกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาด้านนี้กัน อย่างที่เราบอกไปค่ะปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าทุกปี ชุดที่น้องเพชรได้มาเปลี่ยนเนี่ยเป็นชุดผ้าไหมสีแดงเหมือนอย่างที่แม่เคยบอกว่าชุดสีแดงรองเท้าสีแดงกับความฝันของพุ่มพวงดวงจันทร์ และถ้าใครได้มีโอกาสมาก็จะมีดอกกุหลาบสีแดงแม่จ๋าลูกขออนุญาตนะคะ ทุกท่านนี่คือ นี่คือรูปถ่ายของแม่ผึ้งกับชุดผ้าไหมสีแดง ซึ่งชุดยังอยู่ แบบครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่จ๋าวันนี้ลูกมาแล้วขอให้แม่ได้ดลจิตดลใจในการจับไห ขอให้ลูกเพจอีจันบันเทิงได้มีโชคลาภจากการร่วมรำลึกถึงราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์ขอให้แม่ทำให้ลูกได้เห็นถึงปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ทุกคนสวยจริงๆอ่ะสวยมากรอยยิ้มของแม่ผึ้งสิบแปดปีแล้วค่ะนะคะที่เอาอัฐิของแม่มาอยู่ที่วัดภาษี ซึ่งแม่มีรอยยิ้มแล้วก็ต้อนรับพวกเราต้อนรับพวกเรา แป๊บนึงค่ะทุกท่านวันนี้แบบบอกได้เลยว่าตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าระหว่างที่ถ่ายทำรายการเนี่ยเป็นช่วงเวลาโพเพเป็นช่วงตะวันตกดินแล้วเราก็เชื่อว่าในบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะมีการสัมผัสได้อย่างโบกัสตอนนี้ก็รู้สึกว่าขนลุกจริงๆแล้วก็ในบรรยากาศที่ร้อนๆแต่มันมีเหมือนมีลมเย็นๆผ่านหน้าเราอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะนะคะแล้วก็ที่เราบอกด้านหลังก็จะมี ด้านหลังก็จะมีชุดสีดำชุดสีดำก็น่าจะเป็นชุดแม่ผึ้งนะคะทุกท่านอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเข้ามาดูก่อนเป็นชุดสีดำของแม่ผึ้ง แล้วก็ยังมีเครื่องประดับนะคะที่เขามีการเก็บ เก็บแล้ว เพื่อที่จะต้อนรับสำหรับคนที่เป็นแฟนเพลงของแม่ผึ้งได้มาร่วมรำลึกนั่นเองค่ะ ใช่ใช่ เราว่าแม่ผึ้งต้องชอบดอกกุหลาบเพราะว่า ถ้าเราความรู้สึกของปีที่แล้วนะที่โบกัสได้มีโอกาสไปที่วัดทับกระดานแล้วก็ไปกราบหุ่นแม่ผึ้งทุกหุ่น ได้ไปกราบหมดเลยนะคะ ต่อให้แบบ จะอบอ้าวแค่ไหนฝนตกยังไงแต่เราไม่เคยเหนื่อยไม่เคยไม่เคยท้อแล้วเราก็ไหว้ครบทุกจุดและที่สำคัญ ปีที่แล้วเนี่ยมีคนได้ตัวเลขจากแม่ผึ้งปีนี้ก็เช่นเดียวกันเราเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยรอดูตัวเลขของแม่ผึ้งและที่เราบอกว่าเซอร์ไพรส์ตอนนั้นนี่ นี่คือไหนะ นี่คือไหแบบ ไห แล้วปกติเราจะจับปิงปองถูกไหมคะ ปีนี้เนี่ยอาจจะขอเป็น special สำหรับแฟนคลับในเพจอีจันบันเทิงในนี้ไม่มีไม่มีไข่ แต่ในนี้เป็นไหที่มากับแม่ผึ้ง มีตัวเลขอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอบารมีแม่ผึ้งว่าแม่จะให้เราจับสองตัวหรือสามตัว มีตัวเลขสองตัวหรือสามตัวเพราะเราจะหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งใบขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันเพราะเดี๋ยวโบกัสยังไม่จับก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยขอเดินแล้วก็พูดคุยกับแม่ผึ้งใน รอบๆบ้านแม่ผึ้งก่อนเพราะตอนเข้ามาก็เขียนเลยว่าบ้านพุ่มพวงดวงจันทร์ ไหเนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากไหนี้เนี่ยทำให้คนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะแต่เรายังไม่จับนะใจเย็นอย่าลืมกดไลค์ให้โบกัสก่อนกดแชร์ให้โบกัสก่อน เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันดีกว่าร้องเพลงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้บอกแม่ผึ้งว่าแม่จ๋าวันนี้ลูกมาร้องเพลงให้แม่ฟังแล้วขอให้แม่เนี่ยให้เห็นปาฏิหาริย์ในการจับกระดาษตัวเลขขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกเพจอีจันบันเทิงได้มีโชคลาภกับพวกเรา
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี
แล้วทุกท่านทราบไหมคะว่าเวลาที่ศิลปินนักร้องลูกทุ่งของเมืองไทยเนี่ยเวลาที่เขาออกซิงเกิลใหม่ เขาจะมีการมาบอกกล่าวแม่ผึ้งเพื่อที่จะขอให้ซิงเกิลเพลงนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลที่โด่งดังและมีชื่อเสียงวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะโบกัสไม่ได้ออกซิงเกิลใหม่นะคะแต่ว่าโบกัสเนี่ยมีเพลงที่ใช้หากินแล้วก็เคยประกวดร้องเพลงนี้มาแล้วมันอาจจะไม่พอนะคะทุกท่านค่ะแต่มันออกมาจากความรู้สึกจริงๆเดี๋ยวเราจะลองให้แม่ผึ้งฟังค่ะ เอาพอไหมคะห้า สี่ สาม สองตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนัง แล้วพามานั่งจูจีแล้วพาไปเที่ยวพอแล้วเสียงไม่ได้ ลองให้แม่ฟังแค่นี้นะคะแม่จ๋านี่เราทำเพื่อ เอฟ ซี ของอีจันบันเทิงทุกท่านเลยอย่าลืมนะคะกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้กับโบกัสด้วยและที่สำคัญที่เราบอก special มาดูให้ดูใกล้ๆเลย ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ วันนี้นี่ไหที่เราจะล้วงเป็นแบบนี้นี่ แล้วทุกใบเนี่ยเป็นตัวเลขที่มีกว่า สิบแปดปี โอ
นี่คือ้ตัวเลขทั้งนั้นเลยนะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้ค่ะรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้วันนี้เรามีการบอกกล่าวแม่ผึ้งเรียบร้อยแล้วร้องเพลงก็ร้องให้แม่ฟังแล้วแม่ยิ้มใหญ่เลยนะคะเราเชื่อหุย
อุ้ยล่วงแล้ว
งงมาถึงกัน
เอางี้
หรือเราจะไม่หยิบเลยเหรอ
อันนี้ อันเนี้ยไม่อันนี้ special ไงพิเศษอะให้
เอาเหรอ อุ้ยแป๊บนึงขอใส่ก่อน
อันเนี้ย อันเนี้ยยังไม่นับแต่ว่าขอโชว์โชว์ให้ลูกเพจดูหน่อยว่าเลขอะไร
นี่จะเป็นอย่างนี้นะยังไม่ได้ลวงนะยังไม่ได้ลวงนะ
อ่าอ่าแต่
ใส่เข้าไปก่อนนะ
กลางเลยกลางเลยเอาให้ตื่นเต้น
กลางเลยเหรอ อันแรกอันนี้อันนี้เก็บไปนะอันแรกที่ล้วงหล่นลงมานะ
อ่า
กลางไปนะกลางให้ดูเฉย
กลางนะแต่ว่ายังไม่ได้ตัวล้วงนะแต่
ยังไม่ได้เป็นตัวล้วงนะ
เผื่อเผื่อใครอยากอยากอยากใส่ตัวฟุก
เผื่อเป็นตัวเลือกเผื่อเป็นเผื่อเป็นตัวเลือก
เอ อ เผื่อเป็นตัวเลือกเผื่อเป็นตัววิ่งอ่ะ
แป๊บอุ้ย <laughs> มือไม้สั่นจริงอ่ะแม่จ๋า
มือไม้สั่นมือไม้สั่น
อุ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้คือใบที่ตกลงมาเองนะคะ
ใช่ เธอกระดาษมีความเก่าจริงๆเฮ้ย
ของ
เฮ้ย
เอาละ เอาละ
แล้วเราบอกแล้วว่าเลขงวดนี้กันเบิ้ลกันเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ ดูดิ ให้ดูแป๊บเดียวพอให้ดูแป๊บเดียว แต่นี้ยังไม่ได้เป็นตัวเลขที่เราล้วงเพราะเดี๋ยวเราจะมาล้วงพร้อมกันมันคือมันคืออันนี้ค่ะมันคือสิ่งที่ แม่ทำให้เห็น แม่ผึ้งจ๋าแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์วันนี้โบกัสในนามเพจอีจันบันเทิงขออนุญาตล้วงไห เพื่อเป็นการบอกกล่าวจากเลขแม่ผึ้ง พวกเราร่วมรำลึกกับการจากไปของแม่ผึ้ง ขอให้การล้วงไหในครั้งนี้ให้ลูกเพจอีจันบันเทิงได้มีโชคลาภจากการล้วงด้วยนะเจ้าค่ะ แม่จ๋า เราบอกแม่แล้วค่ะตอนนี้เนี่ยมาทุกคน แล้วเราจะตั้งจิตไปพร้อมกันนะคะเพราะว่าเรามีการบอกกล่าวแม่ผึ้งแล้วเราเชื่อว่าคนที่กำลังดูรายการอยู่พิมพ์สาธุให้โบกัสด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะหยิบแล้วค่ะ ตกใส่มือ ตกใส่มือมาเลย ตกใส่มือมาเลยอ่ะ หุยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หุยออกมาตัวเลขเดียวอ่ะต้องหยิบเพิ่มอีกใบหนึ่ง
ต้องหยิบเพิ่มอีกใบหนึ่ง
เฮ้ย ใครจะไปรู้เนาะใช่ไหมตกมาเลขเดียวจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตหยิบอีกหนึ่งใบนะคะอ่ะหยิบอีกหนึ่งใบนะคะถ้าใบไหนตกใส่มือขอให้ได้ใบนั้นขึ้นมา มาแล้วทัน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 แทน แม่จ๋า อ่ะชัดเจน
โอ้
ชัดเจน ทีนี้เราจะหยิบตัวเลขแรกนะคะแล้วก็หยิบตัวเลขนี้ขึ้นมา
อ่าได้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 
ความรู้สึกทุกคนตอนที่เราจับเลขอ่ะขนลุก แล้วก็ มันเหมือนเป็นมวลน้ำข้างในเลยค่ะนะคะแล้วแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคามที่กระดาษอ่ะอยู่เยอะๆมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กแล้วก็ดูดขึ้นมาที่มือเลย เราก็ได้ใบที่เราจับขึ้นมาสำหรับใครที่ดูในเพจอีจันบันเทิงในงวดนี้แล้วอยากมาร่วมรำลึกถึงราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์สามารถไปได้สองที่ที่วัดภาษีเอกมัยมีตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ส่วนถ้าใครสามารถเดินทางไปร่วมรำลึกได้ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเขาจะจัดงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เราเชื่อว่าแฟนเพลงคนไทยทุกท่านก็ร่วมรำลึกและ พูดถึงแม่ผึ้งกัน อย่างที่เราบอกไปว่าทำไมเราถึงหยิบไหนี้ทั้งๆที่ไหแม่ผึ้งในนี้เนี่ยเป็นลูกปิงปอง ไหนี้อยู่คู่กับหุ่นของแม่ผึ้งที่นี่รวมกว่า สิบแปด ปีมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทุกครั้งเนี่ยลูกชายของแม่ผึ้งก็คือน้องเพชรเขาก็ได้มาล้วงไหใบนี้เหมือนกันเป็นไหที่มีลักษณะทรงสูงเราอยากให้ทุกท่านได้มีโชคกับโบกัสที่กำลังรับชมรายการอยู่แต่ในเมื่อวันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเรา ร่วมกันลุ้นตัวเลขแม่ผึ้งวันนี้เรามีเสียงซีขออนุญาตเสียงเสียงซีให้กับสำหรับแฟนคลับของอีจันบันเทิงด้วยนะคะ
พี่อาจจะวิ่งเนาะอ่า
แม่จ๋าขอหนึ่งอัน โอ้ ตัวเดียว
ถ้าอยากลอง
ก็อันเดียวเลย
อันเดียวเลย
อันเดียวเลย
ไปผสมเอาเอง
ไปผสมเอานะคะ ไปผสมเอานะคะ ความรู้สึกตอนนี้ปลื้มปิติมากๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มากราบอัฐิของแม่ผึ้งที่วัดภาษี สามสิบสาม ปีกับการจากไปของราชินีพุ่มพวงดวงจันทร์ วันนี้โบกัสในนามเพจอีจันบันเทิงขอให้ทุกคนถูกหวยรวยทรัพย์และโชคดีกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ